สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้รายการข่าวเดือดของเราจะพาไปเปิดประเด็นดราม่าสุดฮือฮาจากแดนอาทิตย์อุทัยที่ตอนนี้กำลังร้อนแรงในโลกออนไลน์ญี่ปุ่น และลามไปทั่วเอเชีย กับกรณีของว่าที่เจ้าสาวรายหนึ่ง ที่ต้องเผชิญกับเรื่องช็อกในวันสำคัญที่สุดของชีวิต เมื่อเธอเพิ่งรู้ว่าชุดแต่งงานที่เธอสวมใส่ เพื่อถ่ายพรีเวดดิ้งนั้น เคยถูกใส่มาแล้วโดยไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือยูอะมิคามิ ดารา เอ วี ตัวท็อปแห่งยุค ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ชุดเจ้าสาวที่เธอเช่ามานั้น เคยอยู่บนเรือนร่างของดารา เอ วี ชื่อดัง และเมื่อรู้เรื่องเข้า เจ้าสาวถึงกับออกมาโพสต์โอดครวญพร้อมตั้งคำถามว่า ถ้ารู้ว่าจะให้ดารา เอ วี ใช้ก่อน ฉันคงไม่เซ็นสัญญาแน่ จะทำยังไงดีเนี่ย และแค่ไม่กี่ชั่วโมงหลังโพสต์นั้นปรากฏขึ้น ความเห็นนับหมื่นพุ่งเข้ามาอย่างกับพายุ พร้อมคำถามที่ตามมาว่า ดารา เอ วี ใส่ชุดเจ้าสาว แล้วคนอื่นใส่ต่อมันผิดไหม หรือการไม่แจ้งลูกค้าถือเป็นการละเมิดความรู้สึกของผู้หญิงที่กำลังจะมีวันพิเศษ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกประเด็นนี้ให้ครบทุกมุม ตั้งแต่ฝั่งเจ้าสาว ฝั่งร้านเช่าชุด ฝั่งแฟนคลับยูอามิคามิ ยันถึงความคิดเห็นของชาวเน็ตญี่ปุ่น ที่มีทั้งคนเห็นใจ และคนที่มองว่าเจ้าสาวดราม่าเกินไป เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากการที่เจ้าสาวชาวญี่ปุ่นรายหนึ่ง โพสต์ลงบนแพลตฟอร์มออนไลน์ยอดนิยม โดยบรรยายถึงความรู้สึกผิดหวังอย่างรุนแรง ที่เธอเพิ่งรู้ว่าชุดแต่งงานที่เธอเช่าจากร้านชื่อดัง เพื่อถ่ายพรีเวดดิ้งนั้น เคยถูกใส่มาแล้วโดยไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือยูอะมิคามิ อดีตดารา เอ วี ระดับตำนานของญี่ปุ่น ที่ปัจจุบันผันตัวไปทำแบรนด์แฟชั่น และธุรกิจความงาม ข้อความของเธอถูกแชร์อย่างรวดเร็ว มีการรีโพสต์และพูดถึงกันอย่างกว้างขวางบน Twitter X และ Reddit ญี่ปุ่น บางคนก็เห็นใจเจ้าสาว บางคนกลับบอกว่า เธอควรยินดีด้วยซ้ำ เพราะนั่นคือคนดัง จากข้อความที่เจ้าสาวโพสต์ เธอเผยว่าเธอรู้สึกถูกทรยศ เพราะทางร้านเนี่ยไม่ได้แจ้งเลยว่าชุดดังกล่าว เคยให้ดาราคนดังเช่าใช้มาก่อน พนักงานไม่มีการแจ้งอะไรเลยค่ะ ฉันไม่รู้เรื่องเลยจนกระทั่งเพื่อนมาเห็นรูป แล้วถามว่าใช่ชุดเดียวกันกับของยูอามิคามิหรือเปล่า ฉันถึงกับช็อก และรู้สึกว่าถูกทำให้วันสำคัญของตัวเองเสียไป เธอเสริมด้วยว่า การที่ทางร้านนิ่งเฉย และแสดงท่าทีไม่ใส่ใจเมื่อติดต่อกลับไป ยิ่งทำให้เธอเสียใจมากขึ้น และคิดว่าไม่อยากให้ใครต้องมาเจอประสบการณ์แบบเดียวกัน เรื่องราวดังกล่าวแบ่งชาวเน็ตออกเป็นสองฝ่ายชัดเจน ฝ่ายแรกคือเห็นใจเจ้าสาว มันเป็นวันสำคัญของผู้หญิงทุกคน ถ้าเป็นฉันก็จะรู้สึกแย่เหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องว่าใครเคยใส่ แต่คือการที่ร้านไม่โปร่งใส ไม่แจ้งลูกค้า ถือเป็นการละเมิดความรู้สึกของผู้หญิงที่กำลังจะมีวันพิเศษ คุณจะรู้สึกยังไง ถ้าเพื่อนมาทักว่า เอ๊ะ ชุดคุณเหมือนกับที่ดาราเอวีใส่เลย ฝ่าย สอง บอกว่าเจ้าสาวคิดมากเกินไป เธอควรภูมิใจนะ คนดังใส่มาแล้ว เป็นชุดเร้นก็ต้องใช้ร่วมนั้นอยู่แล้ว จะคาดหวังให้เป็นของใหม่ได้ไง ดูถูกอาชีพของยูอามิคามิหรือเปล่า เขาเลิกเป็นดารา เอ วี แล้วทำไมต้องไปแปะป้าย ความเห็นเหล่านี้ทำให้เห็นความแตกต่างอย่างมากในทัศนคติของสังคมต่อความบริสุทธิ์และอดีตของผู้หญิง โดยเฉพาะในบริบทที่เกี่ยวข้องกับงานแต่งงาน ประเด็นสำคัญที่ต้องตั้งคำถามคือ ร้านควรเปิดเผยประวัติการใช้งานของชุดหรือไม่ ซึ่งในสัญญาการเช่าเนี่ยมักจะไม่ได้ระบุถึงชื่อบุคคลที่เคยใช้งานมาก่อน บางฝ่ายมองว่าการที่ร้านนำชุดเดียวกันมาให้คนดังใส่เพื่อถ่ายแบบ แล้วนำกลับมาให้ลูกค้าธรรมดาเช่าใช้เนี่ยถือเป็นการตลาดทางอ้อม เพราะช่วยเพิ่มมูลค่าให้ชุดนั้น แต่ในอีกมุมหนึ่ง การที่ไม่ได้แจ้งลูกค้า โดยเฉพาะถ้าลูกค้ามีความหวั่นไหวต่อประเด็นนี้ ก็ถือเป็นความเสี่ยงต่อความพึงพอใจและชื่อเสียงของร้านด้วย ชุดแต่งงานในวัฒนธรรมญี่ปุ่นไม่ใช่แค่เสื้อผ้า แต่คือสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความงามและความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิต ผู้หญิงหลายคนฝันถึงวันแต่งงานมาตั้งแต่เด็ก และชุดเจ้าสาวจึงกลายเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่มีความหมายลึกซึ้งในเชิงจิตวิทยาและวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าชุดที่ใส่นั้นมีอดีตที่ไม่ตรงกับภาพฝัน ย่อมกลายเป็นเรื่องที่สะเทือนใจได้ ยูอะมิคามิไม่ใช่แค่ดารา เอ วี ธรรมดา เธอคือตัวแม่ที่มีแฟนคลับทั่วเอเชีย ด้วยยอดติดตามมากกว่า สาม ล้านคนในโซเชียล หลังอำลาวงการ เอ วี ในปี สองพันยี่สิบสาม เธอผันตัวไปเป็นนักธุรกิจหญิงสายแฟชั่น ภายใต้แบรนด์ของตัวเอง และยังร่วมกันกับแบรนด์หมวก ซี เอ โฟร์ แอล เอ กระแสต่อต้านเธอยังคงมีอยู่ โดยเฉพาะจากผู้ที่มองว่าอดีตของเธอยังติดตัวมาแม้จะเลิกงานนั้นไปแล้ว นี่จึงเป็นอีกมิติหนึ่งที่ซ้อนทับอยู่ในดราม่าชุดเจ้าสาวนี้ แล้วถ้าเป็นคุณล่ะ คุณจะรู้สึกยังไง ลองจินตนาการดูสิครับว่าคุณกำลังจะถ่ายพรีเวดดิ้งกับคนรัก แฮปปี้เต็มไปด้วยความหวัง แต่กลับมีคนมาทักว่าชุดนี้ยูอามิคามิใส่เมื่อปีที่แล้วนี่นา ความรู้สึกคุณจะเป็นยังไง จะภูมิใจ จะอึดอัด หรือจะรู้สึกเหมือนความพิเศษของวันนั้นหายไป คำตอบขึ้นอยู่กับกรอบความคิดของแต่ละคน และนั่นคือเหตุผลที่ทำไมประเด็นนี้ ถึงกลายเป็นไวรัลข้ามประเทศ ดราม่าเจ้าสาวกับชุดของยูอามิคามิอาจเป็นเรื่องเล็กสำหรับบางคน แต่สำหรับเจ้าสาวคนนั้นมันคือฝันที่ถูกแตะต้องโดยไม่บอกกล่าว ในยุคที่ข้อมูลไวรัลได้ในไม่กี่วินาที ความโปร่งใส ความเข้าใจในจิตใจของลูกค้า และความละเอียดอ่อนของวัฒนธรรม คือกุญแจสำคัญที่จะป้องกันไม่ให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ แล้วคุณล่ะ คิดว่าใครควรรับผิดชอบในเรื่องนี้ หรือจริงๆ แล้วทุกฝ่ายต่างมีส่วนในความรู้สึกที่หายไป และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวเดือดครับ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่กับประเด็นร้อนครั้งหน้า สวัสดีครับ